สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกับเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารง่ายๆครับสำหรับ ช่วงนี้ครับที่เกิดอุทกภัยครับเรามีอาหารง่ายจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราครับโดยครั้งนี้ครับเราจะทำอาหารวันนี้ครับที่เราจะทำกันครับก็คือผัดบะหมี่ นะครับ เป็นอาหารง่ายๆนะครับ ซึ่งเราวันนี้ครับที่เราใช้กันก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับนี้เราใช้แล้วแต่ยี่ห้อครับ เราก็คงไม่ก็แล้วแต่ท่านจะมีอาจจะเป็น ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าจะเป็นของนอกหรือของไทยครับก็โอเคครับ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆก็จะมี เส้นนะฮะก็จะมีนะฮะ อันแรกก็คือเส้นบะหมี่สำเร็จรูปของมัน แล้วก็จะเป็นเครื่องของมันเอง แล้วก็จะมีซอสปรุงรส นะครับน้ำมัน ซอสต่างๆครับตอนนี้ของเราก็มาดูน้ำมันก่อนครับ ตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างจะเดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็ที่ทำก็ไม่ยากอะไรมากมายครับเราก็แค่ ลวกเส้นก่อนนะ ง่ายๆนะฮะอาหารง่ายๆบ้านๆเราอย่าไปคิดอะไรมากครับน้ำท่วมคิดมากก็ นะครับปวดหัวเปล่าๆฮะคิดอะไรมากก็ ใส่มันลงไป ลวกเอา พอสุกนะฮะ ไม่ต้องเอาถึงกับสุกมากมายนะครับเพราะว่าเราจะผัดอีกทีก็จะสุกอยู่แล้วครับ นี่ก็เป็นใช้ตาม บ้านเราครับมีอะไรก็ใส่ไปมีไข่ก็ไข่ แต่ครั้งนี้รู้สึกเราจะไม่มี กระเทียมใช่ไหมฮะคุณต้นมีกระเทียมไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับตอนนี้
ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเราผัดกันแบบกากๆก็ได้
ครับ
คิดอะไรมากมายครับ ลวกเอาแบบพอสุกสักนิดนะฮะ แล้วเราก็จะมาดูต่อว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะ วิธีลวกเส้นจริงๆครับการจะทำให้เส้นนุ่มจริงๆเราจะ ใช้น้ำเย็นด้วยนะครับแต่ในเมื่อนี้เราจะไปผัดแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องนุ่มนะครับเพราะเราไม่ได้กินจริงๆคือพอเราลวกเสร็จใช่ไหมครับเราก็มาพักไว้ที่น้ำเย็นเลยแล้วมันจะทำให้เส้นเหนียวนุ่ม ครับซึ่งจากตอนที่แล้วที่เราทำนะ เส้นพอจับได้ยังโอเคฮะ เดี๋ยวรอสักนิดนึงนะฮะเส้น อันนี้ยังไม่ อันนี้สำหรับ ครอบครัวหนึ่งครับสามที่ หรือจริงๆแล้วสำหรับมาม่าของยี่ห้อนี้ครับมันทานได้จริงๆก็2 ซองก็จริงๆก็น่าจะ3 คนก็ได้ครับแต่นี้คือพวกเราเป็นกินแบบ กินยังไงรู้ไหมฮะ กินแบบ
ที่แบบ
ยังไงล่ะแบบ
<laughs> เนาะ
ควายกินกัน กินช้างไม่เหลือกินเสือไม่อิ่มครับโอเคครับเมื่อเราอันนี้แล้ว เราจะไม่ปิดไฟแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูที่เรา พักเส้นไว้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ พักเส้นไว้นะฮะ ครับต่อไปครับเราก็เริ่มตั้งกระทะเลยครับใส่น้ำมันก็ พอควรครับเราใช้ กะเอาฮะเราไม่ต้องอะไรมากครับแล้วก็ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับกะเอาครับ แล้วก็ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่นะฮะ ครับระหว่างที่เราพักเส้นมานี้ก็คุณต้น แกเห็นตัวนี้ ปลากระป๋อง เราก็จะใส่เข้าไปด้วยเลย กลัวไม่ทัน
แล้วเสียง ชิชาชิชา
ตอกไข่ ไข่3 ฟองครับ 3 ฟองพอ อยากหยออะไรก็หยอไป
เฮ้ย
เราก็ใส่ไข่บ้างนิดนึง
ครับ
เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารก็มีโปรตีนคุณต้นทราบไหมฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับโปรตีนนะครับ
ครับผมมีโปรตีนไม่ใช่โปรตีนนะฮะ
อ๋อ โปรตีนอยู่ตรงเท้าใช่ไหมครับ
ตรงเท้าครับ
อืม
คุณอะไรมากจะใส่อะไรครับ คุณอยากใส่อะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะคุณอยากใส่ไหม
โอ้ตัวนี้ยาตายนะครับตัวนี้
เดี๋ยวคงเดี๋ยวขี้แตกนะฮะ
ใช่นะ
ไม่ต้องตีอะไรมากมายครับ
เอาสไปซ์เหมือนคราวที่แล้วไหมครับ
บางคน เดี๋ยวเราใส่แน่นอนครับคุณต้นไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเตรียมคุณอย่าเรียกเดี๋ยวเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำอัดลมใส่
อ๋อน้ำมันอ๋อเครื่องดื่มโอเคครับ
เราไม่ต้องตีอะไรมากมายครับนะ แต่นี้พอ
นี่คืออะไรครับนี่ดำ
เขาเรียก โชยุแล้วกันใช้คำว่าโชยุแล้วกัน
ๆอ๋อเขาอยู่ อ๋อครับญี่ปุ่นนะตัวนี้
เดี๋ยวเราจะ ของญี่ปุ่นนิดนึง อาจจะดูว่าดำไหมดำนะ
ครับ
แต่โอเค อาจจะไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ อันนี้ยังไม่ได้ครับ รออีกสักนิดนึงครับ อันนี้คือเขาเรียกเป็นการวอร์มวอล
โว้
มันหกนะฮะ
ครับ
กากได้ใจมากเลย โอ้แล้วแม่จะไม่มาด่าแล้วครับ
ไม่เลยครับเดี๋ยวค่อยล้างก่อน
เดี๋ยวค่อยมาครับเราก็เช็คเดี๋ยวเรา ครับอย่าคิดอะไรมากเราก็
ว้าว
ลงไปแม่งเลย อย่าคิดอะไรมากมายครับผัดไป
โหน่ากินครับตัวนี้
ครับเราไม่ต้องทำเป็นไข่จงไข่เจียวมากมายบ้าบอคอหักส้วมครับ
ครับ
ตัวนี้นึงครับเราใส่ต่อไปครับใส่ ตัวนี้ลงไป
คืออะไรครับอ๋อ
ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ครับตอนนี้คือประทังชีวิตได้เอาให้หมดครับของปลอมระวังของปลอมนะครับของจีนตอนนี้กำลังมาแรง
ครับ ใช่ครับก๊อปปี้หมดทุกอย่าง
ก๊อปปี้หมดทุกอย่างครับ ใส่เข้าไป ต้องอีกนิดนึง
ครับ ปลาปองเนื้อไม่ออกครับตอนนี้เนื้อ
นะ นั่นทำไมไม่อยากบอกว่า
โอ้ยใจเขาอยากให้เรากินแน่เลย
ไม่
<laughs> แน่นอนแน่นอน
ก็เป็นการเซฟรสชาติไว้นะฮะ ใส่เข้าไปครับผลิตภัณฑ์ปรุงรสต่างๆนะฮะ ผงมันอยู่ไหนครับคุณพรเทพฮะ
ครับตอนนี้ ผม มาแล้วครับตอนนี้
มา
อ่าครับ
แกะครับอย่าอยู่เฉยๆ
ทำยัง โอเคครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงผลิตภัณฑ์น้ำตัวนั้นไปแล้ว อันนี้เรา รู้สึกว่าถ้ากินตัวนี้จะออกเค็มๆนิดนึงครับ
ครับเดี๋ยวพักกล้องเดี๋ยวใส่แอปนะครับ
ตอนนี้ของเราก็ใส่ผงผลิตภัณฑ์ต่างๆไปนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติอันนี้มันจะมีรสเค็มนะครับสำหรับของยี่ห้อนี้ครับมันจะเป็นแบบเผ็ดนะครับเผ็ดจืด อาจจะเห็นมันงวดหน่อยนะฮะเติมน้ำครับ เติมไปสักนิดนึงครับ อันนี้เค็มอยู่แล้ว ครับสูตรเด็ดเราครับเราจะอยู่ตรงไหนครับคุณ
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ มันคือ
เราจะไม่บอกนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนี่เป็น ถามว่าทานได้จริงหรือเปล่าเมื่อกี้เราทานแบบเค็มนะฮะแบบมันใส่เค็มแล้วเราใช้เฮ้ยยังไม่เปิดแล้วฮะ
ครับ อ๋อครับของใหม่ครับตอนนี้ของใหม่
โอ้โห
เปิดซิงกันแล้วตอนนี้เปิดซิง
ได้ครับ ใส่สักนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มความหวานครับ
ว้าว
อาจจะว่าเป็นไวน์ขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งว่า มันช่วยให้รสหวานกลมกล่อมขึ้นนะฮะ ให้เร่งไฟขึ้นสักนิดหนึ่งครับพอให้มันเดือดนะฮะ อาจจะเหมือนกับซอสที่เรากินกับสปาเกตตี้นะครับอันนี้เป็นแบบง่ายนะฮะ ปลาก็บี้ๆไปเลยแค่มันเข้ารสนะฮะ ถามว่าทานได้จริงหรือเปล่าให้ผมชิมให้ดู คุณว่าไงคุณต้องมาชิมนะครับ
ไปไปไปครับ รสชาติ
ผมว่าออกเค็มนิดนึง
โอเคนิดเหรอ
เค็มเกินไปแล้วเรามาใส่อีกสักนิดนึง
งั้นเติมสไปซ์ไหมครับ เติมสไปซ์
เดี๋ยวคุณอย่าพูดสไปครับ
อ๋อโทษโทษโทษ
เขาเรียกผลิตภัณฑ์ เติมสักนิดนึง
ครับ
นี่คือน้ำจริงๆครับถ้าสังเกตนะฮะเห็นฟองไหมฮะ มันซ่าๆเห็นไหมของจริงนะฮะ
ครับ
อาจจะว่าเราใส่น้ำหรือเปล่าไม่ได้ใส่ฮะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำครับ
ให้มันหวานนิดๆนะฮะ
อันนี้คือของแท้นะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วอาหารพวกนี้ไม่จำเป็นจะใส่ผงชูรสนะฮะคือมันไม่จะสุขภาพ
หอมนะครับหอม หอมนะครับตอนนี้กลิ่นหอมมาแล้ว
หอมดีนะ
อืม
โอเค เร่งไฟขึ้นครับ จริงๆมันก็สุกแล้วครับแต่จริงๆให้เราจะทำให้มันงวดนิดนึงให้น้ำมันงวดลงนะครับ
ครับ
จริงๆน่าจะมีผักนะคุณต้นมีผักไหมเนาะ
อืมผักไม่เตรียมไว้เลยครับตอนนี้
พวกต่างๆครับจริงๆแล้วนี่อาหารพวกนี้นี่ถ้าฝีมือจริงๆไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับแล้วก็ตามด้วยครับ อันนี้เรา
ช็อตเด็ดของเราครับตอนนี้
ใส่ลงไปครับ
ว้า ว บึ้ม
มันติดกันนะฮะตรงนี้ ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆค่อยๆสาสางมันออก
ละเลงไปนะครับ
นะฮะโอเคครับ เส้นก็เริ่มอืดๆแล้วนะครับสำหรับนี้ก็อาจจะกินได้ถึง 5-6 ท่านเลยนะฮะ ปิดไฟนะฮะพอแล้ว
แต่พวกเรามี
เรามีกัน3คนถามว่าหมดไหม
<laughs> หมดแน่นอน
บอกได้ตรงว่า
ช่วยกัน
<laughs> กินช้างไม่เหลือกินเสือไม่อิ่มครับท่าน
<laughs> ใช่ครับ อืม
โอ้ยนี่ก็ทำไม่ทั่ว ปากครับ จานเล็กไปเลยนะฮะ มีจานใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
โอ้ นี่คือใหญ่สุดแล้วครับ
ถ้ากลับไปบ้านผมนะครับต้องบอกว่าที่บ้านผมไม่กินแบบจานฮะใช้กะละมังกินกัน
ว้าว โหน่าทานมากเลยครับ
อยากให้ได้กินจริงๆนะฮะหอมครับเสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟใส่พริกไทยสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอม ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผัด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอุทกภัย เพื่อคุณเพื่อชาติแล้วก็เราก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่กำลังประสบ อุทกภัยมหาอุทกภัยครั้งนี้ เราจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่เราจะก้าวไปพร้อมกัน ผมเองและเพื่อนๆครับที่ทำนี่มาก็อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ งั้นก็ขอให้ก้าวผ่าน คืนวันที่โหดร้ายครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในอาหารข้างหน้าแล้วผมก็จะพยายามคิดอาหารอะไรที่เกี่ยวกับอุทกภัยนะครับที่เราประสบอุทกภัยแล้วหากินง่ายๆมาฝากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ